ต่อสู้ครับ มันง่ายๆครับขบวนการต่อสู้ในชั้นศาล อัยการท่านก็ทำหน้าที่ของท่านหาเท่าที่จะหาได้ครับ เพื่อจะลงโทษลุงพล นะฮะ อัยการท่านก็ใช้สติปัญญาในการทำหน้าที่ของท่านหมดแล้ว เท่าที่จะหาได้ นะ เท่าที่จะหาได้ให้เป็นไปตามข้อกล่าวหา ให้สอดรับกับข้อกล่าวหาถ้าบอกว่าฟ้องลุงพล อัยการก็ต้องมั่นใจว่าจะหาหลักฐานที่เป็นลุงพลให้ได้ เราไม่รู้ว่าท่าน ท่านจะไปหาแบบไหนก็ก็แล้วแต่ นะครับก็แล้วแต่นะครับ ส่วนจำเลยได้พิสูจน์ครบเรียบร้อยทุก ทุกเขาเรียกว่าทุกมิติเลย จนยืนยันได้ว่าฝ่ายโจทก์ที่เบิกไปเนี่ย ไม่สามารถระบุได้ว่าใครทำ ก็คือไม่มีใครทำเด็ก ดังนั้นผลที่พิสูจน์ชัดเจนครับ นะผลพิสูจน์ชัดเจนถ้าตายบนภูเขาอ่ะโทษทีถ้าตายบนรถ ถ้าตายบนรถคือตัวเข่งทื่อบนรถละ แผล แผลในแผลของอ่าแผลเกี่ยวกับรอยขีดข่วนมันจะไม่มีในเด็ก ก็เด็กตายบนโซฟา ในรถเก้าอี้บนรถนุ่มๆจะตาย ถูกต้องไหม ถ้าเด็กตายในรถ ให้มันระบุว่ารถใครถ้ามันระบุไม่ได้มันก็โกหกมันก็จะนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ มันจะนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มันกำลัง เดินหาตารางเองนะครับ ไอ้นี่มันกำลังเดินหาตารางเองครับมันพูดออกมาตอนนี้มันนำความเท็จออกมาแล้วนะครับ มันนำความเท็จออกมาแล้วนะครับ นะฮะลุงรอดแน่นอนครับลุงเนี่ยจะรอดในการต่อสู้แล้วครับ นะครับเพราะว่า ข้อกล่าวหาในศาลเนี่ย ทำให้ลุงไม่มีอ่าไม่มีหรือไม่มีใครด้วยไม่อย่าว่าแต่ลุงครับไม่มีใครทำฮะ ลุงจะรอด ทีนี้คนที่เปิดประเด็นไว้เขาเรียกว่าเป็นเวรกรรมพวกคุณแล้วล่ะ หนึ่งไอ้คนมาพูดเนี่ย นะอัยการเคยได้ยินเสียงอ่าเคยได้เคยได้ยินไหมอัยการเคยสงสัยข้อมูลเหล่านี้ไหมอัยการไม่รู้ เพราะว่าอัยการได้รับเอกสารว่า ลุงพลไปรับพระแล้วก็ มาแอบ ลักเด็กที่อยู่ในบ้านบ้านเด็กอ่ะ ขึ้นรถไป อย่างไร้ร่องรอย เรียกว่า แก๊งจำปาและใครๆก็ไม่เห็นลุงพลแต่ในสำนวนบอกว่าลุงพลมาขโมยเด็กอย่างไร้ร่องรอย นะครับ อ่าเป็นการตั้งไว้นะครับแต่ไม่มีใครเห็นปัญหาคือไม่มีใครเห็น นะไม่มีใครเห็นเลยนะครับ ดังนั้น การตายบนรถเนี่ยต้องให้มันเป็นคนเฉลยว่ารถของใคร ถ้าตายบนรถขบวนการทั้งหมดก็พินาศเลยครับ หนึ่ง กรอบกรอบในความคิดว่ามีคนเช่นเด็กเดินขึ้นไป นะถ้าใครอุ้มแล้วใครอ่ะเพราะว่ามันไม่มีลายมือไม่มี ดี เอ็น เอ แล้วรอยหญ้าบาดมันจะมาจากไหนถ้าตายแข็งทื่อในรถแล้วนะ หรือแบกแข็งทื่อไปแล้วหลุดหลุดมือแล้วก็เด็ก กิ้งกลูลงมา จนเป็นแผลเลยก็ไม่น่าใช่ การชันสูตรไม่มีร่องรอยหลักฐานใดๆดังนั้นบอกได้ว่า ตอนนี้ บักไหลเนี่ยกำลังเสี่ยงติดคุก คุณ เปิดความจริงมาเนี่ย ถ้ามันเป็นความเท็จก็เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เรียบร้อยครับใครฟ้องมันก็ได้นะ นะ ถ้ามันพูดตรงไหนครับแคปไว้เลยนะครับแคปไว้ดูดไว้นะครับเดี๋ยวมันลบนะฮะ เพื่อจะยืนยันว่าข้อมูลมันเนี่ยตำรวจ ไม่ได้เห็นแบบมัน ตำรวจหรือไม่มีใครบอกตำรวจเป็นอย่างนี้เหรอตำรวจก็ดันด้นไปแล้วก็บอกว่าลุงพลอุ้ม นะฮะลุงพลอุ้ม จริงๆแล้วมันพยายามจะหักล้างเรื่องเด็กขึ้นไปตายเองนะครับ มันจะหักล้างนะ มันพยายามมาเบี่ยงเบนว่า อ่ามันมีเขาเห็นเด็กตายบนรถ <laughs> ปัญหาคือมึงเห็นเด็กตายบนรถแล้วมึงไม่แจ้งความ มึงก็จะซวยด้วย คนเห็นเด็กถูกฆ่าตายถูกฆาตกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ เท่ากับว่าคุณช่วยกันบิดเบือนอำพรางซ่อนเร้นศพไปด้วย ไปกันใหญ่นะครับ บักบักไหลนี่กำลังจะโดนหลายคดีนะครับ ถ้ามันไม่พูดความจริงมันก็นำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ถ้ามันอ้างว่าเห็นเด็กตายมันไม่แจ้งความไม่ไม่อะไรเลยเนี่ย มันโหดร้ายมากนะฮะเห็นเด็กตายแล้วไม่ไม่ดำเนินคดีไม่แจ้งความไม่ทำอะไรเลยครับ ถ้ามันเห็นเด็กตายที่รถ รถใครมันต้องแจ้งความใช่ไหมฮะ มันทำไมไม่เป็นพยานครับทำไมมันไม่เป็นประจักษ์พยานให้เขาเนี่ย ระวังนะครับมันจะหลอกให้คนไปดูมัน ประเด็นนี้นะครับ ถ้ามันรู้จริง มันก็ซวยครับเพราะมันเห็นเด็กตาย แต่มัน ไม่แจ้งความมันไม่ดำเนินคดี มันปล่อยให้เด็กตาย ไหลไปขึ้นบนภูเขาได้ยังไงแล้วทำให้มันเป็นคดีมากมายจนวันนี้ ถ้ามันเห็นใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับมันกำลังจะซวยนะฮะ มันกำลังจะซวยนะ มันกำลังจะซวยนะครับ นะ เออทีนี้ปากพาจนแล้วล่ะ มันมี ท่านลองเป็นถ้าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่นะถ้าท่านเป็นเจ้าหน้าที่ มีบุคคลเห็นคนตาย เป็นเด็กด้วย แต่ปล่อยมาสามปีเพิ่งมาพูดแบบนี้ ควรจับมันไหมครับ มันเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนมันเข้าข่ายปกปิดบิดเบือนอำพรางซ่อนเร้น แล้วไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นพยานด้วยนะ ไม่ได้เป็นพยานด้วย นะเออปลาหมอธรรมป่าครับ ถึงคุณจะโกหกแต่คุณก็มีความผิดในระบบ นำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้ว คุณหลอกลวงคนทั้งประเทศได้ แล้วสามปีคุณทำอะไรอยู่ ทำไมคุณไม่บอก รถรถใครท่านพูดไม่ได้เหรอรถใคร ถ้ามันพูดไม่ได้เท่ากับว่ามันกำลังหากิน ในยูทูบเบอร์มันจะ มันคงคิดว่ามันฉลาดมันกำลังจะดึงทุกคน ว่ามาดูฉันนะฉันรู้จริงฉันรู้จริงอีกแล้วครับ ฉันรู้จริงอีกแล้วครับ มันอยู่ในเหตุการณ์ถ้ามันอยู่ในเหตุการณ์มันจะมีความผิดร้ายแรงทีเดียวนะครับเอาผิดมันได้นะ ช่วยปกปิดบิดเบือนอำพรางซ่อนเร้น เห็นเด็กตายเสียชีวิตกับไม่ดูดำดูดีไม่สนใจทั้งที่ตัวเอง บุคคลนั้นเป็นหลานตัวเอง ก็ต้องถามว่าทำไมคุณไม่บอกไม่พูดมันเป็นเพราะอะไร รถใครคุณต้องบอกได้ว่ารถใคร ไม่ใช่รถลุงพลเนี่ย นะทีนี้งานมันจะเข้ามันนะครับต่อไปงานมันจะเข้ามันนะ ถ้าเกิดตำรวจอ่าตำรวจ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับต้องรอศาลตัดสินลุงพลรอดแน่นอน เพราะคดีไม่ถึงลุงพลเลย นะครับ เมื่อเด็กเมื่อลุงพลรอดทีนี้คำพูดของคนเหล่านี้มันก็จะผูกสามบ้านไว้ มันผูกสามบ้านไว้นะครับ ดังนั้น มันเป็นภาระของพวกคุณเพราะมันเป็นหลานคุณลูกพวกคุณมันเป็นภาระลุงพวกคุณนะลุงพลเนี่ยรอด ทีนี้ ให้คุณเก็บหลักฐานที่ว่านี้ไว้ เผื่อลุงพลรอดนะครับ จะอัยการ นะอัยการจะถ้าลุงพลรอดเพราะหลักฐานอ่อนนะอัยการจะอุทธรณ์ไหมล่ะ นะ อัยการจะอุทธรณ์ไหม นะฮะ ที่คุณพยายามจะรวบรวมพยานหลักฐานใหม่เพื่อจะไปต่อสู้ใน ในศาลอุทธรณ์เนี่ยเลิกเลยนะครับมันอายเขาอย่าพูดอย่าพูดนะครับว่าจะเอาหลักฐานไปยื่นในศาลอุทธรณ์ไปต่อสู้ในศาลอุทธรณ์มันไม่มีนะมันไม่มีนะนั่นไหลนะ อายเขา ศาลอุทธรณ์ไม่ได้มาเปิดแล้วก็มาเบิกพยานอีกนะไม่มีนะ เออ เอออย่างงงอย่างงงอย่างงงนะ คุณลลิตาว่าใช่ค่ะรู้ทุกอย่างแต่ไม่พูดความจริง นะกับเจ้าหน้าที่ปล่อยผ่านให้เจ้าหน้าที่หัวหมุนใช่ครับ อาจจะเข้าข่ายว่า นำความเท็จ ไปไปแจ้งเจ้าหน้าที่ นะครับเดี๋ยวนะผมดูมาตรานี้ก่อนนะครับ นะ อาจจะโดนนะครับเนี่ย เนี่ยนะฮะ ประมวลกฎหมายอาญาว่าด้วย นะ มันมีข้อหนึ่งครับเดี๋ยวผมดูให้ดูนะครับ แจ้งเท็จแก่เจ้าพนักงาน มาตราหนึ่งสามเจ็ดนะครับแจ้งเท็จต่อเจ้าพนักงาน นะครับจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับ มิได้มีการกระทำผิดเกิดขึ้น แจ้งข้อความแก่พนักงานสอบสวน อ่าอันนี้ก็จำคุกไม่เกินสามปีนะฮะปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับ แจ้งความเท็จกับความอาญาอ่าแจ้งเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา ก็คือ แจ้งเท็จเพื่อจะให้คนที่ถูกแจ้งเนี่ยมีความผิดอาญา นะครับ แจ้งแก่เจ้าพนักงานเฉยๆเนี่ยมันอาจจะแพ่งได้นะครับ จำคุกไม่เกินสองปีและปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแจ้งความเท็จต่อต่อเจ้าพนักงานทำให้เจ้าพนักงานก็วิเคราะห์ ได้เท่านั้นเพราะไม่มีใครพูดความจริง ทำให้เจ้าหน้าที่ ไปเข้าใจ ว่าเป็นลุงพลอีก ลุงพลต้องมาเดือดร้อนต้องมาหาเงินหาทองต้องมาขึ้นโรงขึ้นศาล ต่อสู้เพื่อให้เขาบริสุทธิ์ ศาลพิจารณา ทั้งสองฝ่ายจนจบแล้วจนนัดหมายพิพากษามึงเสือกมาบอกว่าเด็กตายในรถ มึงเสือกมาบอกว่าเด็กตายในรถ ใครตั้งแต่มีเรื่องมาสามปี คนคนนี้มีอะไรที่ทำให้คุณน่าเชื่อถือกันไหมครับ ลองตอบชัดๆถ้าใครเห็นว่าคนนี้ไม่มีความน่าเชื่อถือแน่นอนกดหนึ่งครับ ถ้าใครบอกน่าเชื่อถือกดห้าครับ แต่ มันคงกำลังจะรับสารภาพค่ะอาจารย์อ่าถ้ารับก็รับไปเถอะว่าใครเป็นใครแต่เรื่องนี้จะจริงเท็จแค่ไหนไม่มีใครเชื่อคุณแล้ว คุณเป็นคนที่ พูดจาอะไรก็ไม่มีใครเชื่อนะฮะ สามบ้านเนี่ยสามบ้านเนี่ย สรุปสามบ้านไม่มีใครรู้เลยครับรู้แต่บักไหลนี่แหละครับเป็นไปได้ยังไง ถ้าคุณไม่รู้ว่าเป็นใครทำไมคุณไปบอกว่าเป็นลุงพลอ่ะ เออไปกันใหญ่แล้วนะไปกันใหญ่แล้วนะ นะครับ ก็เลยบอกว่าที่มันมาทะเลาะกันเนี่ย จะอย่างไรก็แต่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นข้อเท็จจริงที่ปรากฏก็คือเด็กตายบนภูเขา ส่วนขบวนการหรือวิธีการอย่างไรที่จะมีใครทำแล้วก็นำเด็กไปไว้บนภูเขาเนี่ยไม่เกี่ยวกับลุงพลแล้ว เพราะลุงพลเขาต่อสู้จน เรียกว่า ช่องทางต่อสู้มันมาสำเร็จแล้ว ว่าไม่ใช่ลุงพล ที่เหลือเป็นพวกคุณเองต้องเดือดร้อนต่อไปที่เหลือเป็นพ่อแม่เองต้องเดือดร้อนต่อไปที่เหลือเป็นญาติพี่น้องต้องเดือดร้อนต่อไปว่าจะเอา เอาใครมีอาจะหาคนคนไหนเป็นคนทำใครเป็นคนร้ายต่อ มันเป็นเรื่องกับพวกคุณแล้ว มันเป็นเรื่องของพวกคุณแล้ว นะฮะ คุณจะไปปรับเปลี่ยน สงสัยใครใหม่ใครต่อ คุณก็ว่ากันไปเองมันเป็นเรื่องของคุณ คุณจะใช้เวลาอีกหกสิบปี มันก็ไม่ได้แล้วเหลือเวลาอีกประมาณ นะคดีนี้ ก็คือ มีอายุความยี่สิบปี มันเลยไปกี่ปีแล้วนับนับตั้งแต่ วัน วันประกาศ นะครับ ในการจะจะหาคนร้ายเนี่ย แต่มาหาคนผิดไปสามปี นะฮะ เออเหลือสิบหกปี มาหาคนผิดมาสามปีแล้วเนี่ย ใช่ครับ ยิ่งทอนเวลาลงเรื่อยๆนะครับทอนเวลาลงเรื่อยๆนะครับ คดีสืบพยานจบไปแล้วมันมันเลยออกมาเล่นคอนเทนต์ใช่ครับผมว่าอย่างนั้นแหละ อย่าไปเอออกับมันนะครับ แต่อย่างน้อยก็ทำให้เกิดความตื่นเต้น ทำให้ฝั่งเราก็จะมีคอนเทนต์เหมือนกัน คอนเทนต์แค่ว่ามันไม่รู้เรื่อง ไอ้นี้ถ้ามันรู้เรื่องจริงเนี่ย มันคง เอ่อ คนที่รู้เรื่องจริงเขาเรียกว่าประจักษ์พยานครับ รู้เรื่องจริงว่าใครอุ้มใครทำใครฆ่านะครับ แต่ถ้าไม่รู้ตรงนี้ไปรู้จุดอื่นเขาเรียกว่าพยานแวดล้อม ก็คือคนไม่เห็นเหตุการณ์จริง คนไม่เห็นเหตุการณ์จริง ไปเห็นช่วงนั้นช่วงนี้ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าไม่ไม่ใช่ลุงพล พิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ลุงพล นะฮะ พรุ่งนี้มีข่าวใหญ่